สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการ Super Heroes Profile กันอีกแล้ว และในวันนี้นะครับผมรู้สึกถูกใจกับคอมเมนต์หนึ่งที่ขอให้ผมเนี่ยช่วยอัปเดตเรื่องราวของตัวละครเก่าๆที่ทำไว้นานมากๆแล้วบ้าง วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสรื้อของเก่าที่ตัวเองทำได้ไม่ดีกับประวัติของโดรีนกรีนหรือ Squirrel Girl สาวกระรอกผู้ไร้เทียมทาน จริงๆ แล้วมีหลายประเด็นที่น่านำเสนอเกี่ยวกับเธอคนนี้ เพราะว่า Squirrel Girl เนี่ยเป็นตัวละครที่ดูไม่เก่ง แต่สามารถเอาชนะวายร้ายเบอร์ต้นๆ ตั้งแต่ด็อกเตอร์ดูมยัน Galactus ซึ่งในคอมมูของนักอ่านเนี่ย Squirrel Girl ก็มักจะได้เป็นมีมอยู่บ่อยๆ ยิ่งได้อยู่ในเกม Marvel Rivals ก็ยิ่งมีคนอยากรู้ประวัติของเธอมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบก็เชิญเสพเรื่องราวกันแบบเน้นๆไปเลย และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ก่อนจะเข้าเนื้อหาของรายการผมขอฝากผู้สนับสนุนของเราไว้เช่นเคยกับ Advice คือถ้าคุณอยากจะซื้อมือถือใหม่หรือสินค้า ไอ ที เนี่ย ให้ลองมาเช็คราคาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย และผมมีโค้ด Necross ให้เอาไปกรอกเพื่อรับส่วนลดกันได้ด้วย แค่กรอกก่อนกดชำระเงิน โค้ดส่วนลดก็จะขึ้นมาให้ดูเห็นๆ ยังไงก็ขอฝาก Advice เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะเขาคือศูนย์รวมสมาร์ทโฟน ไอ ที จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอาละครับ จากนี้เรามานับหนึ่งกันใหม่เหมือนกับว่าไม่เคยฟังประวัติของ Squirrel Girl กันมาก่อน ไหนๆก็รีเมคแล้วนะครับ ก็ขอทำให้มันสมบูรณ์ไปเลยก็แล้วกัน สิ่งแรกที่ต้องแก้ไขและทำความเข้าใจกันใหม่ก็คือ Squirrel Girl เนี่ยไม่ใช่ Mutant เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากแม่ของเธอเองนะครับ โดรีนเนี่ยมีหางกระรอกติดตัวตั้งแต่วันแรกที่เธอลืมตาดูโลก ให้หมอจับตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ไม่พบ X ยีนซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่ mutant ทุกคนต้องมี ซึ่งความลับนี้เพิ่งจะถูกเฉลยในปี สองพันสิบห้า นี้เอง เธอเติบโตมาท่ามกลางเด็กปกติโดยมีข้อตกลงกับพ่อแม่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยลูกต้องซ่อนหางอยู่ในกางเกงเสมอนะ แต่ด้วยความที่เป็นเด็กอะครับ ไม่พลาดอย่างหนึ่งก็ต้องพลาดอีกอย่างอยู่ดี คือตอนอายุห้าขวบเนี่ยโดรีนดันเผลอกระโดดออกจากพื้นแบบพรวดเดียวขึ้นไปถึงยอดไม้ ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าพรสวรรค์อย่างหนึ่งของตัวละครนี้ก็คือการปีนต้นไม้ เรียกว่าปีนได้ตั้งแต่อายุเก้าเดือนเลยด้วยซ้ำ เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เด็กๆทั้งโรงเรียนรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยมองโดรีนเป็นตัวประหลาดไม่มีใครอยากเล่นด้วย เพื่อนก็ไม่คบทำให้เธอต้องคอยย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆ จนเมื่อเธออายุสิบขวบ เหตุการณ์แบบนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆ โดรีนร้องไห้ฟูมฟายอยู่บนเตียงรำพึงรำพันกับพ่อแม่ว่าจะพาเธอย้ายบ้านย้ายโรงเรียนไปยังที่ใหม่ที่ไม่มีใครรู้ความลับของเธออีกแง่ๆแต่จังหวะนั้นล่ะครับที่การพบกันแห่งโชคชะตาก็มาถึง เมื่อเธอได้เจอกับมังกี้โจ กระรอกป่าที่โผล่มาปลอบใจเธอตรงหน้าต่าง ตอนแรกโดรินก็งงนิดหน่อย คิดว่าตัวเองเจอกระรอกพูดภาษาคน แต่มังกี้โจก็บอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้พูดภาษาคนนะ เธอนั่นแหละที่พูดภาษากระรอก ระหว่างที่คุยกันอยู่ มังกี้โจก็ถูกสุนัขจากไหนก็ไม่รู้โผล่มาไล่กัด โชคดีที่โดรีนวิ่งไปช่วยเอาไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่รอด ด้วยความซาบซึ้ง มังกี้โจก็เชียร์ให้โดรีนเป็นฮีโร่เลย เธอได้มีหางมีความสามารถ เพราะฉะนั้นเธอก็เป็นได้นะ ฮีโร่น่ะ ว่าแต่เราจะใช้ชื่ออะไรดีล่ะ พอได้รับแรงเชียร์โดรีนก็เถียงว่า โอ้โห กากๆอย่างฉันเนี่ยเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอก ฉันทำได้แค่ช่วยกระรอก แต่ฮีโร่จริงๆน่ะเขาช่วยโลกได้ทั้งใบเลยนะ พอฟังคำพูดของโดรีน มังกี้โจก็ถามว่า นี่โดรีน เธออายุสิบขวบใช่ไหมทำไมเธอถึงปักใจเชื่อว่ามีบางอย่างที่เธอทำไม่ได้ล่ะ เธอคิดว่าทำไม่ได้เพียงเพราะตัวเองเป็นเด็กนะเหรอ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย แค่ตอนนี้เธอยังไม่ได้ตัดสินใจว่าอยากจะทำอะไรเท่านั้นเอง ถึงเธอจะคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ไม่ได้ อย่างน้อยเวลาฉันมองเธอ ฉันก็เห็นคนที่พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือผู้คนอยู่ตรงหน้าฉันนี่ เช็ดเค นี่พี่เป็นกระรอกหรือว่าออไม้ครับเนี่ยยังไงก็ตามคำพูดของมังกี้โจก็ทำให้โดรีนมีเป้าหมายที่อยากจะเป็นฮีโร่จริงๆ และในที่สุดชื่อฮีโร่ที่เธอเลือกใช้ก็คือเดกุ เฮ้ย ไม่ใช่ Squirrel Girl สาวกระรอกผู้ไร้พ่าย พออายุได้ สิบสี่ ปีหลังจากประดิษฐ์ costume ของตัวเองเสร็จ โดรีนก็ไม่รู้จะเริ่มต้นการเป็นฮีโร่ยังไง เธอก็เล่นไปซุ่มอยู่ในป่าใกล้กับบริษัทของสตาร์คจนไอออนแมนบินผ่าน โดรีนก็กระโดดตะครุบตัวเอาไว้ แถมเอาหางปิดหน้าปิดตา ทำเอาโทนี่ถึงกับงงว่านี่มันอะไรกันวะเนี่ย พอไอรอนแมนร่วงตุ๊บลงพื้นนะครับ โดรีนก็เข้าไปแนะนำตัวทันที เออ สวัสดีค่ะ หนู Squirrel Girl ขอโทษที่เสียมารยาทกับคุณนะคะ คือหนูเนี่ยแค่อยากจะโชว์ให้คุณเห็นว่าหนูสู้เก่งแค่ไหน จากนั้นเธอก็โชว์ skill ทั้งหมดที่เธอมี ดูสิดูสิ หนูเนี่ยกระโดดสูง ปีนต้นไม้ก็เก่ง มีฟันที่แทะเปลือกไม้ได้สบายๆ และนี่ หางกระรอกของแท้แม่ให้มา และอ๋อ หนูคุยกับกระรอกได้ด้วยนะ ที่โดรีนทำไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อขอสมัครเป็นคู่หูของไอรอนแมนเท่านั้น แต่โทนี่สตาร์กก็พยายามปฏิเสธแบบถนอมน้ำใจสุดๆ ระหว่างที่โดรีนพยายามจะตื้ออยู่ ด็อกเตอร์ดูมก็โผล่มาโจมตีไอรอนแมนจนสลบและจับตัวทั้งคู่ไป โดยไม่ทำอะไร Squirrel Girl เลยเพราะเห็นว่ากระจอกเกิน ยายนี่เนี่ยปล่อยไว้คงไม่มีปัญหา ความประมาทนี้แหละครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Squirrel Girl ได้สร้างตำนานไร้พ่าย เมื่อถูกขังอยู่บนยาน โดรีนก็พยายามหาทางหนีออกจากยานของดูมจนกระทั่งเธอเห็นว่า เฮ้ย ยานลำนี้มันบินไม่สูงนี่นา มันร่อนอยู่เหนือยอดไม้แค่นี้เอง ว่าแล้วโดรีนก็ส่งเสียงเรียกกระรอกในป่าให้มาช่วย ทำให้กระรอกหลายร้อยตัวโถมเข้ามาที่ยาน ทั้งช่วยปล่อยไอรอนแมนให้เป็นอิสระ กัดสายไฟจนเละเทะ แถมยังรุมด็อกเตอร์ดูมจนต้องสละยานวิ่งเตลิดเข้าไปในป่า ตกน้ำตกท่าเกือบจะจมน้ำตาย ถ้าไม่ได้ไอรอนแมนช่วยเอาไว้ หลังจากที่ปราบตัวร้าย rank S ด้วยความสามารถของตัวเอง Squirrel Girl ก็ถาม Iron Man อีกทีว่าตกลงจะไม่รับเธอเป็นคู่หูจริงๆเหรอ Iron Man ก็บอกไม่ได้หรอก เอางี้ เธอไปเรียนต่อให้จบแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยคุยกับ Avenger ให้ ซึ่งโดรีนก็ไม่อยากเข้า Avenger อีก ดังนั้นทั้งคู่เลยแยกย้ายโดยที่โดรีนตั้งใจว่าจะมองหาฮีโร่คนใหม่ที่ต้องการเธอจริงๆ วีรกรรมที่สองของเธอเริ่มขึ้นในวันเกิดครบรอบ สิบห้า ปี ตอนนั้นเธอกับมังกี้โจเนี่ยช่วยกันสร้างบ้านต้นไม้เป็นฐานปฏิบัติการ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเสมอจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆก็มีเสียงโครมครามขึ้นใกล้ๆบ้านต้นไม้ของเธอ เมื่อวิ่งไปดูก็เจอบรูซแบนเนอร์เนี่ยโดนกระทืบน่วมอยู่ แถมตอนนี้บรูซยังมองอะไรไม่เห็นเพราะสมองของเขาถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ซึ่งอาการบาดเจ็บนี้เกิดขึ้นเพราะถูกอโบมิเนชันเล่นงานมา พอ Abomination ตามมาเพื่อเช็คบิล ฮักที่ตามองไม่เห็นก็ไม่รู้จะสู้ยังไง Squirrel Girl ก็เลยอาสาช่วยด้วยการสั่งให้ฮักเนี่ยทำตามที่เธอบอก กระโดดขึ้น อะ หลบขวา ต่อยซ้าย อัปเปอร์คัต ก็ทำอยู่แบบนี้นะครับ จนกระทั่งฮักล้ม Abomination ลงได้ เวลาผ่านไป Squirrel Girl ไม่เคยได้พบกับใครก็ตามที่ต้องการเธอเลย สิ่งที่เธอทำได้ก็แค่ต่อสู้กับอาชญากรเพียงลำพัง จนมาถึงช่วงที่ทีม Great Lake Avengers กำลังออกตามหาสมาชิกใหม่มาร่วมทีม แต่ก็ไม่มีฮีโร่คนไหนที่ say yes เลยสักคน จังหวะที่พวกเขากำลังนั่งท้อแท้อยู่ในเซ็นทรัลพาร์ค ก็มีโจรสองคนโผล่มากะจะปล้น แต่ตอนนั้นโดรีนที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่บนต้นไม้ก็โผล่มาช่วยเอาไว้พอดี พอได้เห็นฝีไม้ลายมือของเด็กหญิงกระรอก ทั้งดอร์แมนและแฟลตแมนแห่งทีม Great Lake Avenger ก็เข้ามาชวนเธอให้เข้าร่วมทีม ซึ่งโดรีนก็ตอบตกลงโดยมีเงื่อนไขว่ามังกี้โจเพื่อนของเธอจะต้องเป็นสมาชิกทีมด้วย เมื่อเข้าร่วมทีมปุ๊บ ภารกิจแรกของทีมดันเกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อ Grasshopper หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมดันถูกคนร้ายฆ่าตายต่อหน้าต่อตา โลกของฮีโร่เพิ่งสอนให้โดรีนรู้จักกับความโหดร้ายเป็นครั้งแรก เธอเพิ่งรู้ว่าการเป็นฮีโร่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความฝันของเด็กๆ แต่มันมีความอันตรายที่แท้จริงซ่อนอยู่ ตอนเห็น Grasshopper ถูกยิง โดรีนถึงกับต้องปรึกษากับมังกี้โจเลยว่าจะถอนตัวออกจากทีมดีไหม แต่เมื่อคุยกันปุ๊บ ทั้งคู่ก็สรุปว่าพวกเขาไม่ควรล้มเลิกอะไรง่ายๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปกันต่อ นั่นเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ทำร่วมกันครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นานมังกี้โจก็ถูกสังหารโดยจีนลอเรน คือไอ้หมอนี่เนี่ย ตอนแรกพี่แกเป็นคนที่แต่งตัวเหมือนฮาร์ดเกย์แล้วใช้ชื่อ Letter Boy มาสมัครเข้าทีม แต่พอ Great Lake Avenger เห็นว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรก็เลยไม่รับเข้าทีม และด้วยความแค้นที่ถูกปฏิเสธ จีนก็เลยคอสเพลย์เป็นด็อกเตอร์ดูมลอบเข้าฐานมาเพื่อฆ่ามังกี้โจ อารมณ์ประมาณว่าขนาดฉันยังไม่ได้เข้าทีม แต่กระรอกแบบแกเนี่ยทำไมถึงได้เข้าทีมแล้ววะ แกเนี่ย แกไม่มีสิทธิ์ว่าแล้วก็บีบเจ้ากระรอกตัวน้อยจนกลับดาวไป แม่งเอ้ยเชี่ยงจริง แม้จะจับตัวคนร้ายได้ก็เถอะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้โดรีนโศกเศร้าเสียใจมากๆ เพราะที่ผ่านมามังกี้โจเป็นเพื่อนรักที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด และสำหรับผู้ชมที่หดหู่ใจกับเนื้อหาในช่วงนี้นะครับ ผมเข้าใจดีว่าความรู้สึกของการสูญเสียสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักเนี่ยมันเจ็บปวดแค่ไหน เพราะฉะนั้นวิญญาณของมังกี้โจผู้ล่วงลับจึงอยากจะบอกกับคุณว่า ความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป จงจดจำทุกความรักและมิตรภาพที่เคยมี และจงมีความสุขกับสิ่งนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่สูญเสียมังกี้โจไป โดรีนก็ยังอยู่ในทีม Great Lake Avengers และได้ร่วมมือกับเพื่อนๆ หยุดยั้งแผนการของมาเอลสตรอม ที่สร้างเครื่องจักรทำลายจักรวาลอย่าง Entropy Device โดยเชื่อว่าหลังจากที่ทุกอย่างถูกทำลายหมดสิ้น จักรวาลจะรีเซ็ตใหม่และดีขึ้นกว่าเดิม ในศึกนั้น Squirrel Girl เรียกฝูงกระรอกมากมายให้เข้าร่วมสงครามนี้ แต่ด้วยความรุนแรงของการต่อสู้ทำให้กระรอกจำนวนมากถูกเครื่องจักรของมาเอลสตรอมฆ่าตาย มีแค่ตัวเดียวที่โดรีนช่วยเอาไว้ได้นั่นก็คือทิปปี้โท กระรอกเพศเมียที่จะกลายเป็นคู่หูตัวใหม่ของ Squirrel Girl แทนมังกี้โจที่ตายจากไป จริงๆ แล้วสมญานาม Unbeatable หรือผู้ไร้พ่ายของ Squirrel Girl เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเธอมี superpower ที่มากมาย หรือร่างกายที่ทรงพลังเว่อร์ๆหรอกนะครับ เอาว่าถ้าเป็นพวกตัวร้ายปกติเนี่ยก็พอจะสู้ได้อยู่อย่างโมด็อกอย่างอะไรพวกนี้ แต่ว่าทำไมพวกตัวโหดๆถึงต้องพ่ายแพ้เธออยู่ร่ำไป เอาเป็นว่าจากนี้เนี่ยเรามากระเทาะความเก่งของเธอดูดีกว่าว่าทำไมโดรีนกรีนถึงกลายเป็นตัวมีมมาจนทุกวันนี้ ต้นกำเนิดของตำนานเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่อยู่ทีม Great Lake นี่แหละครับ คือวันหนึ่ง ธานอสได้เดินทางมาที่โลกกะว่าจะมาดูดพลังชีวิตของมนุษย์ทุกคนไปเติมพลังงานให้เครื่องมือชิ้นใหม่ที่ชื่อ Pyramatrix คือถ้าพลังงานของมันเต็มเนี่ยเขาจะสามารถครองจักรวาลได้แน่ๆ แต่บังเอิญตรงนั้น Squirrel Girl กับ Tippy Toe เนี่ยดันเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี เธอก็เลยพุ่งเข้าไปต่อสู้กับธานอสเพื่อขัดขวางแผนชั่วร้าย พอตัดภาพกลับมาอีกที Thanos ก็ลงไปนอนตูดโด่งกองอยู่กับพื้นแล้ว แถมอูอาตูเดอะวอชเชอร์ที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ก็การันตีว่าที่ถูกล้มไปคือ Thanos ตัวจริงของแท้แน่นอน ไม่ใช่หุ่นหรือร่างโคลนใดๆทั้งสิ้น เนี่ยแหละครับ การตบ Thanos ร่วงแค่ซีนเดียวนี่แหละที่กลายเป็นมีมอมตะ และตัวจุดกระแสให้ Squirrel Girl กลายเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นในหมู่นักอ่าน ความจริงอีกข้อหนึ่ง ความเก่งของเธอเนี่ยไม่ใช่การเอาชนะด้วยกำลัง แต่เป็นการใช้สมองและการเจรจาแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ถ้าคุณเคยดูประวัติของ Red She-Hulk กันมาเนี่ย น่าจะจำตัวละครไบบีสกันได้ คือถามว่าไบบีสเนี่ยเก่งแค่ไหน ก็เก่งขนาดอัดฮักร่วงไปกองกับพื้นได้ชิวๆแล้วกัน มีวันหนึ่งครับ โดรีนกำลังไปเยี่ยมเพื่อนกระรอกในเซ็นทรัลพาร์ค ขณะนั่งคุยกันอยู่ เดอะติงก็โดนใครบางคนอัดกระเด็นมา พลิกอ่านหน้าถัดไป อ๋อ กำลังเจอไบบีสกระทืบอยู่นี่เอง โดรีนก็เลยถามว่า พี่ติงคะ จะให้หนูช่วยไหมคะ หนูคุยกับกระรอกได้แถมคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะคะพี่ ไบบีสที่กระโดดตามมาก็ปากดีใส่ Squirrel Girl ว่า เฮ้ย อย่างแกเนี่ยนะจะช่วยอะไรได้ ข้าเนี่ยมีตาสองคู่มองเห็นได้ดีขึ้นสองเท่า มีสมองสองอันฉลาดขึ้นสองเท่า อย่างแกเนี่ยจะมาสู้อะไรได้ พอมองไบบีสดีๆ โดรีนก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เพราะไบบีสมีจมูกสองอันก็ต้องดมกลิ่นได้ดีขึ้นสองเท่า เธอเลยขอให้พวกกระรอกเนี่ยไปคาบขยะทั่วเซ็นทรัลพาร์ค คัดเฉพาะของเน่าพิเศษเกรด เอ มากองรอบๆบริเวณที่ติงกับไบบีสกำลังสู้กัน เรียกว่าเหม็นหึงตลบอบอวน น่าเสียดายที่แขนของไบบีสมีแค่สองข้าง อุดจมูกบนกับจมูกล่างก็ไม่เหลือมือเอาไว้ต่อสู้ เปิดโอกาสให้ติงปล่อยหมัดน็อกเอาท์ด้วยไอเดียสุดบรรเจิดของเธอ การทำหน้าที่ฮีโร่ของ Squirrel Girl และ Tippy Toe ภายใต้ทีม Great Lake เนี่ยกินเวลานานมากซะจนวันหนึ่ง เธอได้ตัดสินใจลาออกจากทีม หลังจากที่ล้มฟินแฟงฟูมได้ด้วยตัวคนเดียว โดรีนก็กลับไปบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ย คราวหน้าพวกนายน่าจะมาช่วยกันสู้บ้างนะ พวก Great Lake Avengers ที่กำลังเล่นโป๊กเกอร์กันชามก็ตอบว่า อืม ถ้าเราไปเนี่ยก็เป็นตัวถ่วงเธอเปล่าๆนะ เหมือนตอนที่เธอจัดการกับบารอนมอโด ตอนที่สู้กับคอแวกก็ด้วย เออ แล้วก็ยังมีตอนที่เธอปราบอีโก้ The Living Planet นั่นด้วยนะ โห จากรายชื่อที่ Great Lake Avenger พูดเนี่ย บอกเลยว่า Squirrel Girl เนี่ยเก่งแบบไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่เธอรู้สึกตอนนี้ก็คือ ทำไมกันนะ ทั้งๆที่ Great Lake Avenger เป็นทีมที่เจ๋งมากแท้ๆ ถ้าเธอยังอยู่แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆคงไม่มีโอกาสได้ฉายแสงแน่ๆ โดรีนก็เลยตัดสินใจลาออกจากทีมเพื่อตามหาเส้นทางใหม่ เมื่อย้ายมาอยู่ที่นิวยอร์ก โดรีนก็กลายเป็นพี่เลี้ยงของแดเนียลเคทลูกสาวของลุคเคทกับเจสสิก้าโจนส์ เธอได้อาศัยอยู่ใน Avenger Mansion อยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งพอได้พี่เลี้ยงเทพขนาดนี้ หนูแดเนียลก็ปลอดภัยแม้จะถูกวายร้ายโจมตีหนักขนาดไหนก็ตาม หลังจากที่ลาออกจากงานพี่เลี้ยง โดรีนก็เริ่มเข้าเรียนมหาลัย ซึ่งหลังๆเวลาสู้กับพวกตัวร้ายเนี่ย เธอจะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มักจะหยิบออกมาใช้เสมอนั่นก็คือการ์ด supervillain ของเดดพูลซึ่งหน้าการ์ดจะเขียนข้อมูลแบบย่อของพวกวายร้ายเอาไว้ เหมือนโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มีโปเกเด็กซ์นั่นแหละ โดยการ์ดที่ว่าเนี่ยมีมากถึง สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง ใบเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้นะครับ ผมว่าได้เวลาปล่อยงูออกจากกระสอบแล้ว ผมว่าเราไปที่วายร้ายตัวเบ้งที่ Squirrel Girl สามารถเอาชนะได้ด้วยตัวคนเดียวเลยดีกว่า เมื่อโดรีนรู้ว่ากาแล็กตัสกำลังเดินทางมากินโลก เธอตัดสินใจว่าจะต้องยับยั้งเรื่องนี้ เริ่มจากแอบเข้าไปขโมยชุดเกราะไอออนแมนของสตาร์คแล้วบินออกไปนอกโลกพร้อมกับทิปปี้โท พอได้เจอกาแล็กตัสบนดวงจันทร์ Squirrel Girl ก็ลงมือเตะเตะต่อยต่อยจนพบว่าโจมตีไปก็ไร้ประโยชน์แน่ๆ ส่วนกาแล็กตัสก็งงว่า เอ๊ะยายนี่กำลังทำอะไร กำลังสู้หรือกำลังขัดรองเท้าให้ล่ะฮึ แล้วพอเริ่มคุยกัน โดรีนก็บ่นว่า อืม ที่โจมตีเนี่ยก็เพราะว่าฉันเคยเอาชนะ Thanos มาก่อนไง ก็เลยคิดว่าฉันจะชนะคุณได้ด้วย แต่โจมตีเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เลยแหม เริ่มเปิดประเด็นคุยแบบนี้ กาแล็กตัสกับโดรีนก็เมาส์ Thanos กันฉ่ำว่าไอ้ม่วงหัวล้านเนี่ยมันงี่เง่าอย่างนั้นอย่างนี้ จนกาแล็กตัสเริ่มรู้สึกประทับใจในตัวเธอ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเข้าหาเขาอย่างเท่าเทียมแบบนี้มาก่อน น่าเสียดายที่รอบนี้กาแล็กตัสเดินทางมาที่โลกโดยไม่ใช้ผู้ส่งสารมาเตือน เพราะกะว่าจะกินแบบไม่ให้พวกฮีโร่ได้รับมือเลย Squirrel Girl เองก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้น แต่ก็เข้าใจกาแล็กตัสเช่นกันว่าเขาเนี่ยก็จำเป็นต้องกิน ถ้าไม่กินก็อดตาย ระหว่างที่กาแล็กตัสเตรียมตัวจะเขมือบโลก โดรีนก็แอบใช้คอมพิวเตอร์บนยานทาทูค้นหาข้อมูลจนกระทั่งเจอกับดาวนัทโทเปีย สิบสี่ ที่บนดาวไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย มีแต่ต้นนัทอยู่เต็มไปหมด คือลูกนัทเนี่ยมีสารอาหารครบถ้วน ถ้ากาแล็กตัสไปที่นั่นก็สามารถกินได้โดยไม่รู้สึกผิด แถมไม่มีฮีโร่คนไหนลุกขึ้นมาต่อต้านด้วย พอถูกโน้มน้าวแบบนี้กาแล็กตัสก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ดาวนัทโทเปีย สิบสี่ ทันที แล้วก็อย่างที่โดรีนว่าไว้ ดาวดวงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตแถมสารอาหารยังเพียบถูกใจกาแล็กตัสสุดๆ คือถ้าเป็นฮีโร่คนอื่นคงไม่สามารถจบเรื่องได้แบบนี้แน่ เพราะชัยชนะที่ดีที่สุดคือการชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ หลังจากที่กินจนพุงกางแล้วกาแล็กตัสก็พาโดรีนกลับมาส่งที่โลก แถมเขายังให้การ์ดกาแล็กตัสเบอร์หนึ่งที่บ่งบอกว่า Squirrel Girl เนี่ยเป็นเพื่อนซี้ของเขา ถึงจะเห็น costume ที่เปิดหน้าเปิดตาแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวตนที่แท้จริงของ Squirrel Girl เนี่ยไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเลย พอเข้าสู่รั้วมหาลัย โดรีนก็เริ่มมีเพื่อนทั้งเพื่อนที่เป็นคนธรรมดาอย่างแนนซี่ไวท์เฮดไปจนถึงเพื่อนฮีโร่ที่มีพลังคล้ายๆกันคือชิปมังฮังที่มีพลังของชิปมังและโคยบอยคู่หูของชิปมังฮังผู้มีพลังของปลาคาร์ฟ วายร้าย original ของ Squirrel Girl ก็คือเมลิซ่ามอร์เบกนักธุรกิจผู้ร่ำรวยที่มีเป้าหมายอยากจะครอบครองโลก ตอนแรกเมลิซ่าก็พยายามตีสนิทกับโดรีนโดยอ้างว่าถ้ามาช่วยงานเนี่ยเธอจะมอบทุนการศึกษาให้อย่างนั้นอย่างนี้ แถมยังซื้อใจโดรีนโดยการแสดงความสามารถในการควบคุมสัตว์ให้ดู เพื่อจะสื่อว่าเราเนี่ยนะมีความสามารถที่เหมือนกันเลยซึ่งภารกิจที่เมลิซ่าอยากทำก็คือการสร้างโลกที่สัตว์และมนุษย์จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่พอชิปมังฮังกับโคยบอยได้พบกับเมลิซ่า พวกเขากลับรู้สึกว่า อืมอาเจ๊นี่มันมีอะไรแปลกๆนะ จนในที่สุดเมลิซ่าก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่า เธอเนี่ยฝังชิปทำให้สัตว์ฟังคำสั่งไว้ใต้ผิวหนังของสัตว์จำนวนมาก และเธอต้องการที่จะใช้สัตว์เหล่านี้เป็นกำลังในการครอบครองโลกแต่สุดท้าย Squirrel Girl กับเพื่อนๆ ก็ช่วยกันเปิดโปงแผนชั่วของเมลิซ่าและจับเธอเข้าคุก เวลาผ่านไปไม่นานครับ เมลิซ่ามอร์เบกได้แหกคุกออกมา แถมเธอยังวางแผนล้างแค้น Squirrel Girl อย่างสาสม เริ่มจากการเปิดเผยตัวจริงของเธอต่อหน้าสาธารณชน ซ้ำด้วยระเบิดอพาร์ตเมนต์ของโดรีนซะเละ และแผนล้างแค้นก๊อกที่สองก็คือมอร์เบกได้รวมทีมวายร้ายที่เคยแพ้ให้กับ Squirrel Girl มาเพื่อกำจัดเธอโดยเฉพาะ คุณผู้ชมดูหน้าไว้นะครับ ก๊กนี้นี่แหละที่โดรีนเนี่ยตบมาหมดแล้ว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลพาร์คแม้ว่าจะมีไอออนแมนมาช่วย แต่ความซวยก็คือเมลิซ่าเนี่ยดันมีเทคโนโลยีที่สามารถปลดชุดเกราะของสตาร์กได้ เธอจึงโด้เอาชุดไอออนแมนไปใส่จนกลายเป็นไอออนริง แม้ว่า Squirrel Girl และผองเพื่อนจะร่วมมือกัน มันก็ยากเหลือเกินที่จะเอาชนะ ขนาดทีมอเวนเจอร์ยกพลมาช่วย เมลิซ่าก็ยังได้เปรียบด้วยการปล้นชุดเกราะไอออนแมนมาให้พวกวายร้ายใส่ นี่คงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของ Squirrel Girl แล้วล่ะครับ ขนาดทุ่มสุดตัวแถมมีทีม Avengers ที่เจ๋งที่สุดมาช่วยก็ยังเอาชนะไม่ได้ แต่ความหวังยังไม่หมดแค่นั้น เพราะจู่ๆพวกตัวร้ายที่โดรีนเคยช่วยให้กลับใจก็โผล่มาเป็นกำลังเสริมอีกหนึ่งทัพ การต่อสู้เริ่มชุลมุนขั้นสุด โดยที่ทุกคนไม่รู้เลยว่าการตัดสินแพ้ชนะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าฝ่ายธรรมะหรืออธรรมจะร่วงไปก่อน เพราะเมลิซ่ากับด็อกเตอร์ดูมได้รวมหัวกันวางระเบิดทำลายล้างสูงไว้กลางสนามรบกะว่าบึ้มทีเนี่ยแม่งตายห่ากันหมดนี่แหละ แต่ถือว่ายังโชคดีที่ Squirrel Girl เห็นระเบิดเข้า เธอก็เลยเอาตัวไปรับ damage จากระเบิดคนเดียวเต็มๆ แม้ว่าเธอจะปกป้องทุกคนเอาไว้ได้ แต่แรงระเบิดก็ทำให้โดรีนเกือบตายเลยล่ะครับ พอเห็นว่ายังรอดอยู่ พวกวายร้ายก็ยิงซ้ำทันทีกะว่าดอกนี้ตายแน่ๆ ซึ่งก็คงตายจริงๆแหละ ถ้ากาแล็กตัสไม่มาขวางไว้ซะก่อน พอเห็นกาแล็กตัสปุ๊บ คนแรกที่ชิ่งก่อนใครเลยก็คือด็อกเตอร์ดูม ส่วนกาแล็กตัสก็เดือดมากที่มีคนมาทำกับเพื่อนของเขาแบบนี้โทษทัณฑ์ที่กาแล็กตัสจะลงมือก็คือการกินทุกคนบนโลกที่คิดร้ายกับ Squirrel Girl ให้หมด แต่โดรีนกลับเข้ามาห้ามเอาไว้แล้วขอเวลานอกเพื่อเจรจา กาแล็กตัสจึงหยุดเวลาแล้วพาเธอวาร์ปไปคุยบนดวงจันทร์ กาแล็กตัสถามเหตุผลว่าทำไมโดรีนถึงห้ามเขาไม่ให้กินพวกวายร้าย โดยเฉพาะเมลิซ่าเนี่ยนางกะจะฆ่าเธอจริงๆเลยนะ โดรีนก็ตอบว่าอืมฉันรู้ว่าเมลิซ่าเกลียดฉันที่สุดนะ แต่ว่าฉันจะไม่เกลียดเธอตอบหรอก ถ้าทำแบบนี้มันอาจจะมีสักวันที่เมลิซ่าจะเลิกเกลียดฉันก็ได้ คนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้และสมควรที่จะได้รับโอกาส นั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อ แต่ถ้าถูกกินเข้าไปทุกอย่างก็จบ เอาแบบนี้ดีไหมกาแล็กตัส คุณช่วยปลดชุดเกราะของโทนี่ออกแล้วส่งพวกวายร้ายไปที่คุก คำตอบของ Squirrel Girl ยิ่งทำให้กาแล็กตัสชอบเธอเข้าไปอีก แต่ยังไงก็ตามกาแล็กตัสได้บอกกับโดรีนว่าจากนี้เราจะไม่ได้พบกันอีกพักใหญ่ๆ และถ้าได้เจอกันอีก เราทั้งสองจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แม้จะน่าเศร้าแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงก็ต้องเกิด ทั้งคู่จึงใช้เวลามองโลกบนดวงจันทร์ด้วยกันสักพัก ก่อนที่กาแล็กตัสจะทำให้เวลาเดินต่อแล้วส่งพวกผู้ร้ายไปเข้าคุก ตามที่ Squirrel Girl ร้องขอ ไม่รู้สิครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะรักโดรีนกรีนเหมือนกับกาแล็กตัสแน่ๆ และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากเล่าเกี่ยวกับ Squirrel Girl สาวน้อยมหัศจรรย์ที่เอาชนะวายร้ายด้วยไหวพริบและปฏิภาณสำหรับตอนหน้าอยากจะดูประวัติของตัวละครไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ฝากกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป วันนี้ขอตัวไปละครับ บ๊ายบายจ้า